สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็พบกับ Black Rose อีกแล้วนะคะ ก็จะ
After all of this time, I thought you were still mine, but you're free to go. You are free to go. After all.
เห็นว่าเรานั้นใส่ชุดนักศึกษานะคะ แล้วก็มีเหนียงออกอะไรแบบเนี้ย สีผมก็คือไปแล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าในลุคที่เราแต่งหน้าไปมหาลัยบ่อยๆนะทุกคนก็คือเป็นลุคแต่งหน้าที่แต่งทุกวัน อาจจะมีบางวันอาจจะไม่ใช่ลุคนี้นะทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลุคนี้เนาะ ก็เริ่มจากหน้าสดก่อนนะคะทุกคน ก็จะเห็นหน้าสดเราแบบนี้ก็มีเนียนแบบเยอะๆแบบนี้นะคะทุกคน ก็เริ่มแรกนะก็คือเราก็จะทาครีมบำรุงอะไรต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็พักหน้าไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเราอะเป็น แล้วก็ทาลิปบางๆ เป็นลิปมันแล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นเพอร์ลิปเพอร่าตัวนี้นะจำเบอร์ไม่ได้แล้วเหมือนกัน ก็คือก็จะทาให้ทั่วปากเห็นไหมคะ ปกติปากเราจะคล้ำนะ ตอนนี้ก็คือออกแบบเป็นสีชมพูอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เราอะเวลาไปเรียนใช่ไหม เราจะไม่ทารองพื้น ไม่ทา cushion แล้วก็ไม่ทาแป้งผสมรองพื้นนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่า เหงื่อแบบออกง่ายมาก เราก็เลยแบบว่างดอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าปกคอเสื้อเราจะเหลือง แค่แบบเราไม่ทามันก็เหลืองแล้วนะคะ ก็เราจะใช้เป็นพวกคอนซีลเลอร์แทนนะ คอนซีลเลอร์ที่เราใช้นะก็จะมีประมาณ2ตัวนะคะทุกคน ก็มีเป็นของ The Saem นะคะ ตัวนี้นะ เป็นของ The Saem นะคะทุกคน เป็นเบอร์2นะ แล้วก็เป็นของ Collection นะคะ เป็นเบอร์3นะคะทุกคน ที่แบบว่าเราแบบว่าใช้บ่อยๆนะ แล้วก็มีกระจก1อัน แล้วก็อันนี้ เราก็จะแต้มไปตรงที่ว่าเป็นสิวนะคะทุกคน แต้มค่ะ เห็นไหม เราก็จะแต้มเป็นพวกสิวมาเนี่ย บางจุดเราก็อาจจะไม่ได้แต้มนะ แล้วก็ตามด้วย The Saem นะคะ เบอร์2นะ แต้มอีกรอบหนึ่ง ก็เพราะว่าของ The Saem ก็คือมันจะกบลองจาก Collection นิดนึงนะ มันจะเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่า สิวเพิ่งเกิดค่ะ ก็ตรงนี้ เห็นไหม ตรงที่สว่างก็คือจะเป็นตรงที่แบบว่าสิวมันขึ้นนะ แล้วก็พวกจุดด่างดำอะไรแบบนี้ แต่ว่าใต้ตาก็คือเราก็ยังไม่กบ <laughs> ใต้ตาเราก็ยังไม่กบ ก็คือเราจะมีวิธีกบอะ2แบบ คือใช้พับ cushion แล้วก็นิ้ว แต่ช่วงหลังมาคือเราใช้นิ้วบ่อยมาก เพราะว่า มันง่ายทุกคน มันเซตอะไรแบบนี้ใช่ไหมหน้าเราก็จะดูเนียนขึ้นแล้วก็มันจะช่วยลดพวกไอ้รองพื้นที่จะเปื้อนได้ง่ายนะ คนไม่เป็นไรแล้วก็ใช้พับ cushion นะคะพับเก่ามาก กดกดกด เขียนคิ้วอะเราใช้แบบว่าง่ายๆบางทีก็เป็นฝุ่นบางทีก็เป็นแท่งแต่ว่าช่วงนี้เราจะใช้เป็นแท่งบ่อยนะคะ ขออนุญาตหยิบแบบ เราใช้เป็นของตัวนี้นะเห็นไหม อันนี้เป็นของ เมริสาคิดนะคะเป็นเบอร์2นะ เอสเปรสโซ่นะคะรุ่นนี้นะที่ฝาเป็นลายจุดแล้วก็มีแบบสามแบบให้เราใช้ก็จะเป็นสปูรี่บัต เป็นแบบแท่งเห็นไหม แล้วก็เป็นน้องฝุ่นนะ สามได้ไงสองสิจะเป็นแบบอย่างเงี้ยคือน้องมันจะง่ายอะไรแบบเนี้ย กับเรามากๆเลยนะคะทุกคนก็ช่วงนี้ที่เราเขียนใช่ไหมเราก็จะใช้เป็นฝุ่นก่อนนะ น้องฝุ่นนะคะแบบ เกลี่ยๆแบบโง่ๆเลยนะทุกคน คือแบบบางทีเรารีบเราก็จะใช้แค่แบบฝุ่นอย่างเดียวนะเพราะว่าน้องง่ายแล้วก็คิ้วเราก็เป็นแบบทรงอยู่แล้วไงเราก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่าบอกว่าวันเนี้ยเราแบบมีเรียนเช้าใช่ไหมแต่ว่าอาจารย์อะให้เป็นแบบเรียนเองเรียนแบบ เรียนเองอะไรแบบเนี้ย ก็คือเราก็ไม่ได้อะไรมากนะก็เลยเป็นอันว่าวันเนี้ยเราก็คือต้องไปเรียนบ่ายโมงครึ่ง อีกวิชาหนึ่งนะคะทุกคน งั้นเราก็เลยมีเวลาแต่งหน้าแต่ถ้าแบบไม่มีจริงๆก็อาจจะแบบว่าไม่แต่ง เห็นไหม พอคิ้วอ่ะมันทำแบบเป็นทรงใช่ไหมมันจะย่นเวลาแบบการแต่งหน้าของเราไปเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใช้ไอ้นี่ตัวอันนี้นะปัดๆหน่อยปัดหัวคิ้วนะ แล้วก็ มาตรงแท่งตรงนี้นะคะทุกคน แบบแล้วก็แบบ <laughs> แล้วก็เขียนนะเขียนแค่หางพอ เขียนน้องหางให้เรียบร้อยนะ เห็นไหมพอเราเขียนหางอะคิ้วมันก็จะมีนะ คือมันดีมากเลยนะสำหรับคนแบบว่ารีบๆอะไรแบบเนี้ย เราแบบไม่ต้องมานั่งถมคิ้ว บางคนอาจจะแบบลงแป้งก่อนนะแต่ว่าเรายังไม่ลงนะคะทุกคน เห็นไหม คิ้ว เหมือนกันละมั้ง แล้วพอนี้เราก็จะปัดอีกรอบนึงนะแต่รอบนี้จะปัดเบามือนิดนึงเพราะว่าเราไม่อยากให้เกลี่ยพวกนี้มันไปเยอะ เกลี่ยเบามือหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ดูหางคิ้ว ว่าข้างไหนยาวไปหรือเปล่าตรงไหนข้างไหนมันยาวเกิน ก็อาจจะลบข้างไหนมันสั้นเกินก็จะเพิ่มนะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนเขียนคิ้วคือแบบเป็นการเพิ่มที่แบบว่าเพิ่มมาก เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน สิ่งต่อมาที่เราขาดไม่ได้เลยนะคือตัวนี้นะคะเป็นของไดโซะนะเป็นแบบว่าเป็นที่เขียนคิ้วเอ้ยเป็นที่แบบลงคิ้วให้แบบ สีคิ้วมันแบบติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะเป็นแบบเป็นเจลอะไรแบบเนี้ย เป็นที่ล็อกคิ้วคือแบบมีช่วงหนึ่งที่น้องดังมากแล้วเราเพิ่งไปเจอน้องมา แต่ตอนนี้เราก็หาน้องไม่เจออีกแล้วคือเราอะอยากตุนมากแต่เราเสียดายที่วันนั้นอะเราซื้อมาแค่อันเดียวไง คือลงแบบไปโง่ๆเลยนะเปื้อนก็ช่างมัน <laughs> อ่ะโอเคนะคะทุกคนเราก็จะได้คิ้วประมาณนี้นะก็คือบางคนอาจจะแบบปัดคิ้วช่วงที่แบบว่ามันเป็นอันนี้ก็ได้นะ น้องอาจจะอยู่ไม่ทนขนาดนั้นแต่ว่าไปสวยๆก่อนก็ได้ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็มาที่ตรงสิวเราก่อนนะ โอเค พอมาเริ่มเสร็จก็ลงนิ้วนิดนึงมันก็จะกบ ถึงจะไม่ได้กบมิดสนิทแต่ก็โอเค ดีกว่าแบบมันใหญ่ขนาดนั้นอะทุกคนเห็นไหม ก็คือแสงที่เราใช้นะคะทุกคนเป็นแสงธรรมชาติเลยคือแบบ หน้าก็จะสวยๆนิดนึงเนาะแสงธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย แล้วก็สิ่งต่อไปนะคือแบบอันเนี้ยเราไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาก็คือ ตัวนี้ค่ะลงที่เราลงปากไปนะคือเราจะลงแก้มนะแต่ก่อนลงแก้มก็คือจะมาลงที่หลังมือก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอันนี้เกินเดี๋ยวมันเกลี่ยไม่ได้ แล้วก็หมุนนะ หมุนหมุนหมุนแล้วก็จัดจัดจัด แล้วก็ลงที่หน้าแก้ม ให้ลงแบบเลือดฝาดนะคะทุกคนคือแบบเราอะเวลาไปเรียนเราไม่ได้ชอบแบบแต่งหน้าแบบให้รู้ว่าแต่งหน้าให้รู้แค่แบบแต่งเบาๆอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเวลาเราไปเรียนเราจะไม่ปัดมาสคาร่าแล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะแต่ถ้ากรีดอายไลเนอร์ก็นานๆที เพราะว่ามันชอบแพนด้า เป็นคนที่แบบว่ามาสคาร่าคือต้องแบบ กันน้ำอะไรก็แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ตรงนี้คือแบบว่าสีมันก็อ่อนๆค่ะทุกคน คือการแต่งหน้าแบบเนี้ยคือสามารถไปแต่งได้เลยนะ คือ แบบเรียนมัธยมก็แต่งได้นะทุกคน แต่ว่าปกติเราก็ไม่ค่อยได้ปัดแก้มอยู่แล้ว <laughs> ถ้าโรงเรียนไหนเข้มมากๆอาจจะไม่ได้ปัดแต่ถ้าโรงเรียนไหนพอแบบเดินผ่านแล้วอาจารย์ไม่รู้ก็ได้นะเพราะว่าสีที่เราใช้คือมันสีแบบเบาๆมากคือแบบถ้าแบบไม่ใกล้ๆก็คือจะไม่รู้เลยนะทุกคน ใช่ไหมเราก็จะได้หน้ามันแต่ว่าช่วงคอเราเนี่ยจะลงไปแค่แป้ง นะคะทุกคนเขียนคิ้ว เสร็จแล้วแก้มเสร็จแล้วสิ่งต่อไปขอ ลงเป็นไฮไลท์แล้วกันวันนี้จะใช้เป็น ไฮไลท์ของอะไรดีอะ เดี๋ยวอันนี้มันจะเวอร์ไปไหม <laughs> เพราะว่าไฮไลท์อีกตัวนึงคือเก็บแล้วเป็นใช้เป็นตัวนี้นะคะทุกคน เป็นของศรีจันทร์เนาะ น้องจะมาแบบนี้ เราก็จะใช้เป็นสีที่สว่างนิดนึงนะ แต่เบาๆนะทุกคน แล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็หน้าแก้มนิดนึง สองจุดนะทุกคนคือแบบอย่าเยอะไปกว่านี้นะ เพราะว่าน้องแบบอันนี้มากเลย เห็นไหม คือเราอยากให้แบบมี glitter นิดนึง อาจจะแต่อันนี้เพิ่มน้องหน่อย เห็นไหม แล้วก็อาจจะแบบใช้ที่เหลือเนาะแล้วก็มาลงหัวตานิดนึง ให้น้องแบบเปิดหัวตาหน่อยนะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะว่าแบบเห็นไหม ก็จะมีแบบ ตามีวิงวิงนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ใช้ตัวนี้นะ ปัดปันน้องนิดนึง เพราะว่าเราอยากให้แบบลุคมันยังแลเป็นธรรมชาติอยู่ คืออันเนี้ยก็คือมันไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่ว่าอีตัวที่เราใช้อ่ะคือเราเก็บไปแล้วแล้วเราก็ขี้เกียจหยิบขึ้นมาใช้อีกรอบ เราก็จะได้เป็นประมาณนี้ต่อไปจะเป็นการแต่งตานะคะทุกคนก็ใช้เป็นตัวนี้นะเป็นแบบที่เราสามารถเลือกเองได้แต่อันนี้ก็คือเราไปแมทน้องมาเองนะทุกคนก็จะได้เป็นประมาณนี้ ก็ปกติก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสีมันก็จะแบบ เหมือนจะเบาหน้าหนูแต่ก็ไม่เบาค่ะ ก็สีน้ำตาลเข้มมาก ก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้ดู หนูแต่งหน้าโทนสีน้ำตาลก็จะเป็นโทนนี้นะคือแต่งแบบ ทุกวันที่ทัน <laughs> ก็จะแต่งไปประมาณนี้ ช้าแค่ไหนแต่ว่าตาต้องสวยไม่อาจจะไม่ปัดแก้มไม่เขียนคิ้วได้แต่ว่าตากับปากต้องมีนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็บางคนเขาอาจจะดัดขนตาแต่ว่าเราไม่ดัดค่ะทุกคน เพราะว่าเราแบบขี้เกียจ แล้วก็สิ่งต่อมาก็คือลิปสติกนะคะคือช่วงนี้ก็คือจะใช้เป็น2ตัวเหมือนเดิมนะ เป็นของ Polypera ตัวนี้ แล้วก็เป็นของ Oh My Tint ตัวนี้ นะคะ เป็นเบอร์10หรือเบอร์10นะ เพราะตอนไปสวอตสีคือสวยมาก เราก็เลยซื้อแบบมาใช้ แล้วแบบ69บาททุกคนคือถูกและดีมาก ทาด้านในปากนะคะ แล้วก็เมม ทาบนล่างแล้วก็ค่อยเมมนะ เห็นไหม สีมันก็จะแบบ ดูมีอะไรมากขึ้นโดยที่แบบตาเรายังเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เมม แล้วก็ถ่ายรอบหนึ่งแค่นี้ก็พอแล้วนะ เวลาเติมเราจะใช้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นนาลีนะ เบอร์อะไรนะ เบอร์10ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ อันนั้นจะเป็นเติมที่มอนะ ถ้าสมมติว่ากินข้าวเสร็จแล้วไป แต่ปกติก็ไม่ค่อยได้เติมหรอก เพราะลืม แล้วก็ขี้เกียจได้ สีมันก็จะแบบ บัวนิดนึงนะทุกคน คือแบบว่าถ้าใครแบบ อยากได้ลิปราคาถูกแล้วสีดีนะคะทุกคน ไปซื้อค่ะ 69 บาทนะ ตอนที่เราซื้อช่วงโปร เห็นไหม เราก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่ว่าเราลืมลงแป้งค่ะทุกคน จริงๆมันก็ลงแป้งก่อนลิปอะ แต่ว่าเราลืม แป้งที่เราใช้นะ ก็จะเป็น แป้งของกิฟฟรีนตัวนี้นะ มันไม่ถึงกับ translucent นะทุกคน เพราะว่าน้องมีติ่งแบบเนี้ยแดงๆนิดนึง แต่ผิวเรามันก็ออกแดงนะช่วงเนี้ย เพราะว่าคล้ำมานะคะทุกคน ระวังกระโปรงเปื้อนนะ แล้วก็เซ็ตหน้าค่ะ เซ็ตที่ตาด้วยนะ เห็นไหม พอเราลงอะไรแบบเนี้ย หน้าเรามันก็จะดูแน่นมากขึ้น สีน้ำตาลใครว่าไม่ปัง บอกก่อนว่าปังเวอร์ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราจะทาแบบเป็นแบบสี matte เลยนะทุกคน มันก็เลยแบบพอเราแบบทาแบบมี glitter เพิ่มมันก็จะดูแบบหน้าเต็มนิดนึงหน้าเต็มมาเยอะอยู่ สมมติว่าเราอ่ะสามารถแบบแต่งลุคนี้ออกงานได้เลยนะทุกคน อารมณ์แบบ ติดขนตาปลอมกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ทา glitter นิดนึงคือออกงานได้แล้วนะ คือแบบมันก็ออกแนวแบบลุคเต็มๆนิดนึง <coughs> อาย โอเคนะทุกคนคือแบบ ลุคเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ อาจจะฉีดสเปรย์น้ำแร่อะไรก็ได้นะแต่วันนี้เราไม่ฉีด แล้วก็ช่วงเนี้ยดูแลเส้นผมใช้ตัวนี้ค่ะ คือมันเป็นอะไรที่ดีมากเลย เป็นของทานตะวันนะทุกคน เป็นน้ำมัน จริงๆอ่ะเราต้องใช้คู่กับอาหารผมนะ มันจะดีมาก แล้วก็ คือแบบใช้แบบช่วงผมแห้งอะไรแบบนี้ แล้วช่วงผมเปียกแล้วก็เป่าผมนะ มันจะทำให้ผมแบบเราเงา เป็นน้ำมันจากดอกทานตะวัน คือดีมากเลยนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครอยากให้ผมแบบลื่นๆแบบเงาๆเหมือนไปทำจากร้านนะ คือแนะนำตัวนี้ราคาถูก ราคาหลักสิบนะทุกคน แล้วมันก็ดีมาก เราก็จะได้เป็นประมาณนี้ อันนี้ลุคไป เรียนมอของเรานะ คือแบบอาจจะมีแบบรัดผมบ้าง อันนี้จะเป็นลุคแบบไม่รัดผม แต่ถ้ารัดผมก็จะเป็นครึ่งหัว อะไรแบบเนี้ย ช่วงนี้เราไม่ได้รัดผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดแต่งทรงผมก่อนแป๊บนึงนะคะ ทุกคนคือตอนนี้คือเราไปหวีผมอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ปกติคือเราจะไม่รีดผมเพราะว่าเราขี้เกียจแล้วก็มันทำให้ผมเสียอะไรแบบนี้ แล้วก็เลยไม่ได้รีด ที่เห็นเหนียงเพราะว่ากล้องมันสวยขึ้นแล้วคนมันก็จะเห็นเหนียงเรานิดนึง แล้วก็ข้างหลังเป็นพัดลมนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Black Rose ด้วยค่ะ ถ้างั้นไปฟ้านะคะ ขอตัวลาก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย